สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับแม็กแม่สินนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้มาตีเมียมข้างบ้านจ้า
อยู่ <laughs> ในต้นมะนาวเลยนะครับ ไปลุ้นกันเลย ถอนเรียบร้อย
ลุย
โอ้โหน้ำมันก็พอได้อยู่
รังน้อย
น้อยแต่น้ำมันไม่น้อยนะ
ใช่
น้ำมันสวยเลยแหละ
เห็นไหมตรงนี้ นี่ โอ้ ก็คือสวยอะแบบสวยเลิศอะ เหมือนรังตัวผู้เลยเนาะ ใช่ไหม
ตัวผู้เยอะ เคาะกันเลย นี่
มาแล้ว
โอ้ สวยแต่ว่าดูมันหยอดตัวอ่อนเละละมาก ใส่ผึ้งตัวผู้ยังว่าแหละ
ใช่ น่าจะเป็นผึ้งตัวผู้
แต่ยังไงเราก็ได้น้ำหวาน นี่ได้น้ำหวาน เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปเลย มี2รังนะครับ
ไปเลย
นี่นะครับมาถึงรังอีก1รังแล้ววันนั้นฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันกวน นี่ ไป ลุย
ลุย ขออยู่ห่างๆก่อนนะ เป่าควัน
มีเล่นแค่2รัง
เป่าอีกนายพราน รังใหญ่ไหม รังยังอ่อนอยู่เลย ใช่ไหม
น่าจะดี อุ้ยตัวอ่อนเต็ม
เหรอ
เห็นไหม
ไหน
แค่ 2
ขอบ นี่ทุกคนเห็นไหม รังอ่อนมาก จัด ตัดเลย ต้องเป่าควันอีกหน่อยไหมเอง มาแล้ว เดือนนี้เดือนใดแล้วนะ เดือน6เดือน7
เดือนหก
เดือน6ก็ยังสวยอยู่ด้วย
เดือนหกยังสวยอยู่เลย แต่เราก็ไม่ประมาทมีหน้าฝน
ใช่
นี่ฝนเพิ่งเปิดได้2 วันเอง
ลมอีกหน่อยก็ได้
ได้แล้วมั้ง นี่ตัวอ่อนสวยอยู่ ครับตอนนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้กล้องดับอ้าวปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปสิครับ เอาเร็ว
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม็กแม่สินด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่